มาแล้วเลขเด็ดพิธา ว่าที่นายก ใบ้หวยกลางเวที งวดนี้ออกแน่ แห่ซื้อกันเกลี้ยงแผงสมุทรสาคร หลังจากคุณพิธา ลิ้มเจริญรัตน์ ปราศรัยเสร็จสิ้น ปรากฏว่าเลข 376 หมดแผง พ่อค้าแม่ค้าที่ขายลอตเตอรี่ ต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า มีลูกค้ามาถามหาเลขทันทีหลังจากคุณพิธาปราศรัย หนึ่งในคนขายลอตเตอรี่บอกว่า แผงของตัวเองเหลืออยู่สองชุด มีลูกค้ามาแย่งกันซื้อ จนต้องขอให้แบ่งกันไปคนละใบ และหลังจากนั้นก็มีลูกค้าถามหาอีกหลายคน ตัวเองมองว่าหากงวดนี้ออก 376 จริง ประชาชนน่าจะรวยกันทั้งประเทศ เพราะก่อนหน้านั้นงวดวันที่ 16 มิถุนายน พ.ศ. 2566 ที่ผ่านมา คุณพิธาก็ให้โชค หลังจากซื้อสลากกินแบ่งเลขท้าย 30 ซึ่งตรงกับเลขท้าย 3 ตัว ทำเอาชาวลำพูนเฮกันทั้งจังหวัดเลยทีเดียว อย่างไรก็ตามเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณ